เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม นางสาวพรรณิการ์ วานิช โฆษกพรรคอนาคตใหม่ ถึงมติขับ 4 สส ประกอบด้วยนางสาวกวินนาถ ตาคี สสชลบุรี พันตำรวจโทฐนภัทร กิตติวงศา สสจันทบุรี นายจารึก ศรีอ่อน สสจันทบุรี และนางสาวศรีนวล บุญลือ สสเชียงใหม่ ออกจากพรรคว่า ขั้นตอนต่อไปทางพรรคจะทำหนังสือแจ้งไปยัง 4 สส กกต.และรัฐสภา โดยทั้ง 4 คนมีเวลาหาพรรคใหม่สังกัดภายใน 30 วัน ไม่เช่นนั้นจะสิ้นสภาพการเป็นสส ยืนยันมติดังกล่าวเป็นทางออกที่ดีที่สุด และอยากให้ประชาชนจับตาดูว่าพรรคใดจะรับสสกลุ่มนี้เอาไว้ โฆษกพรรคอนาคตใหม่ยังยืนยันว่าไม่ทราบว่าใครนำตุ๊กตาตัวเงินตัวทองติดชื่อ 4 สส มาวางไว้หน้าห้องประชุม แต่ถือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ สะท้อนถึงความไม่พอใจ เพราะที่ผ่านมาเสียงส่วนใหญ่ไม่พอใจสสที่โหวตสวนมติพรรค
เลยในที่ประชุมเนี่ย ข้อเสนอเกือบจะเป็นเอกฉันท์ก็คือว่าอยากจะให้มีการขับออกนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าที่ประชุมวิสามัญมีมติเพื่อขอให้ที่ประชุมสสและกรรมการบริหารประชุมร่วมกันเพื่อที่จะขับสสทั้ง4คนที่โหวตสวนมติพรรคในนโยบายที่สำคัญนั่นก็คือการตั้งกมธ.วิสามัญพิจารณาผลกระทบมาตรา 44